อืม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 เร็วเลยเอา
โอ้ย แต่งกัน
อ่ะพ่อถ่ายอยู่หรอกไง
ทำไมลุกใส่ตูดใส่ก้นใส่ตูดใส่ก้นหันหน้ามองคุณพ่อเร็ว มองคุณพ่อ ใส่ก้นด้วย
อืมอืม ครับ อืม อืม
พ่อ
ครับ
พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ครับพ่อดูอยู่
พ่อ พ่อ
ครับ อืมอืมครับ
พ่อ
ครับ
เออคานคานเอ้า
อ่ะ
บี
อืม
พ่อ
ครับ
มือ มือ
อ่าอ่าครับ ไปไปเห็นไหมเนี่ยพ่อจะถ่ายน้อง มาลูก อืม เก็บเอาไปเก็บไปนู่นไปดูข้างพี่ดิวนู่นไป
นั่นถือดีๆเหยียบมือน้องนะ
ลุก
เหยียบมือน้อง เออ
จน ไฟ
อืม เออพูดกันมาเป็นคำเลย
จนไฟ
ไฟไหม้ไหม
อืม อืมมา มา เก่งเก่งเลย
จนไฟ
โอ้
จนไฟ
เฮ้ยเก่งเว้ยมันเก่งเว้ย
จน
ตา
ครับ
ยายไม่รู้เรื่อง
ยาย
มาลูกมา
ดู
ดู
ดู ดูยาย
ดูดู
ดู ดู ยาย
ครับดู
ดู
ดู
ไฟอ่ะไฟอ่ะ
เออวายวายดูนะ
ไฟอ่ะ จน ไฟอ่ะ
ตีโค้งได้เลย
ไฟอ่ะ
มาแล้ว
จน
มาแล้ว
ไฟ
โอ้นั่นนั่นเออ
จนไฟ
แรปเปอร์หาพ่อมาเลย
จน จนไฟอ่ะ
มาเร็ว
เฮ้ย
น้าบันทึกวิดีโอเหรอ
ครับ
โอ้ไม่ไม่
มาเลยลูก
มามา เปิดมานี่เร็ว
เปอร์
ดูดิ
แดปเปอร์
ไล่ไล่
ครับครับ
ไล่
ลงกระดิกข้าง
ไล่
น้องคานน้องกำลังฝึกคลานอยู่
ไฟ พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อ
มันให้ตาดูมึง
พ่อ
ตา
พ่อ
นี่แหละทำไมดู
ไว ไว
นี่ไง
ไว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาเปิดดู